อู้หูอู้หูอู้หู
ทะเลทะเล เที่ยวทะเลกันไหม
แม่เบิ่งข้างหน้า
อืมข้างหน้า
อู้มาเที่ยวทะเลกันนะทุกคน มาเที่ยวทะเลกันไหม
โอ้โหกระเด็นกระจายพ่อ
อู
พอดีล่างขี้
ขับดี
้
ต้มมันไปหน้าไปเกียรติได้ไปเดียว
ตั้งกี่ตมรถพอดี อู้ทะเลทะเล
อุ้ยพ่อฉีดที่มีแรง
อืม อู้
อุ้ยสวยอ่ะ
ดูมอไซค์ด้วยนะ
เดี๋ยวมาสาดใส่เขา
ไปอีกไปอีกมอไซค์มอไซค์กระเด็นใส่เพิ่น ทะเลทะเลฝนตกไม่ถึงครึ่งชั่วโมงทะเลท่วมเลยทุกคนพารถมาเล่นน้ำ พาลูกไส้
ลากขี้ต้มรอดแดงพอดี
เออพาลูกไส้มาเล่นน้ำ
ทีนี้ข้างหน้าข้างหน้าได้เยอะ ข้างข้างพอใส่เดียว
เคยเจอมาแล้วนะ
เอาล้านเขาจะละ
ไม่ผ่านจุดไม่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 จะไปซูมมาข้างหน้าผม โอ้ยกล่องกับบ่ผ่าน
เขาสาดแล้วเขาได้เงินด้วยไปเป็นแก๊งสาดน้ำใช่ไหม
ไม่ได้
แม่ใดอยากให้สงกรานต์วันนี้เลยแม่แม่ สิยิงกันปังปังปังเขาสิดวลสาดน้ำดวลปาแป้ง
น้ำกระจาย
เฮ้ยเพชรบูเพชรบูเพชรบู
เอา เพชรบูตึงสามตัวมาเลี้ยงจังใด อู้ ใส่ล่ะ
เฮ้ยเพชรบูโคตร
เพชรบัวเพชรบัวพันธุ์นี้เหมือนแจ็คแป๊บโฮเลี้ยงเลยอ่ะ
แต่แจ็คเพชรบูตบหน้ามัน
อืม
หมดแล้ว